สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์อย่างที่เราทราบกันว่าไทยเราก็จะมีแข่งกับเจ้าภาพตุรเคียในรอบ แปด ทีมนะครับ ประเดิมนัดแรกวันที่ สิบสี่ นี้ ซึ่งมาดูสถิติที่น่าสนใจกันครับ ซึ่งใน วี เอ็น แอล ปีนี้ ล่าสุดตุรเคียเขาพ่ายให้กับจีน เซอร์เบีย แคนาดานะครับ โดยแพ้จีนไป สามต่อหนึ่ง เซอร์เบีย สองต่อสาม และแคนาดา หนึ่งต่อสาม น่าสนใจมากๆครับ ตรงที่ สาม ทีมนี้ที่ตุรเคียพ่ายไป เราสาวไทยของเรานะครับ สามารถเอาชนะไปได้ทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นจีน เซอร์เบีย แคนาดา แบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ นี่แสดงให้เห็นว่าฝีมือของไทยเราไม่ธรรมดาเลยนะครับ ที่ชนะ สาม ทีมนี้มาได้ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นแค่กับตุรเคียนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่บอกเลยว่าสาวไทยสู้สุดตัวสนุกแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ แล้วก็องลงมาถึงตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ